Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบ F ของสั่งของจากจีนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับสั่งของบน AliExpress กันนะท่านผู้ชมนะ หลายคนนะครับทักมาถามว่าพี่จะสั่งของจากจีนที่ไหนปลอดภัยดีที่ไหนมีมาตรการการคืนเงินดี ได้รับของแล้วไม่ตรงปกแล้วก็คืนเงินได้นะท่านผู้ชมนะก็เหมือนกับเจ้าตัว Shopee หรือว่า Lazada เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นการซื้อของจากจีนนะฮะแล้วก็มีการเสียภาษีถูกต้องนะฮะท่านผู้ชมนะเออโอเค มาท่านผู้ชมนะเราจะมาสอนวิธีการซื้อของจาก AliExpress นะครับอืมขั้นแรกนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการดาวน์โหลดแอปมาเลยนะครับแอปมันชื่อว่า AliExpress นะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ทั้ง iOS และก็ Android ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะจากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ให้ไปกดที่ด้านล่างนะครับคำว่าบัญชีนะครับนี่จะมีคำว่าบัญชีอยู่นะจากนั้นเราก็ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับที่มุมบนขวามือนะฮะเห็นไหมเออนะครับอย่าลืมปรับตั้งเป็นรูปประเทศไทยแบบนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะอืมเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับไปกดที่รูปคำว่าแชทนะเห็นไหมแชทแล้วมีไข่ปลาสี่จุดนะครับกดขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วกดคำว่าลงชื่อเข้าใช้นะฮะจากนั้นนะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีของเรานะพี่เนี่ยจะลงชื่อเข้าใช้ด้วย Facebook เนาะ อืมแล้วกดดำเนินการต่อนะฮะ แล้วก็กดเปิดแอปได้เลยนะครับจากนั้นนะครับกดดำเนินการต่อนะฮะอนุญาตมันไปนะครับอืมแล้วก็รอมันสักครู่หนึ่ง นี่นะฮะมันก็ขึ้นรายชื่อแชทเรามาแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาหาของนะครับที่คำว่าหน้าหลักนะหน้าหลักเนี่ยเราอยากได้อะไรเราก็ซื้อไปเลยนะครับอืมอันนี้เนี่ยพี่ใส่ตะกร้าไว้แล้วนะครับพี่จะไปที่คำว่ารถเข็นนะครับอืมพี่ใส่ตะกร้าไว้พี่จะซื้อตัวแปลงตัวนี้นะครับนี่ตัวแปลงตัวนี้นะเออมันจะเป็นค่าเงิน ที เอช บี นะหรือว่าไทยบาทนั่นเองนะครับให้ดูที่ค่าเงินนะตรงสีแดงๆนะครับด้านอ่าตรงกลางนะฮะหรือว่าเราปรับค่าเงินก่อนให้มันเป็นไทยบาทนะครับเราจะได้รู้นะฮะเออโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสั่งซื้อกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับพี่จะติ๊กตัวที่พี่ต้องการซื้อนะครับแล้วก็กดชำระเงินนะครับนี่ชำระเงินนะด้านล่างขวามือเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ใส่ที่อยู่ลงไปให้เรียบร้อยนะแล้วก็ใส่ที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นะครับสำหรับวิธีการนะครับสอนเอ่อแปลงนะครับท่านผู้ชมนะแปลงที่อยู่จากภาษาไทยของเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับอืมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับวิธีการแบบว่าใส่ที่อยู่นะเห็นไหมใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับให้ตรงทุกอย่างต้องเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับแล้วก็เบอร์โทรเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยให้พิมพ์คำว่าบวกหกหกนำหน้านะแล้วก็ตัดศูนย์ออกไปนะครับศูนย์นำหน้านี่ตัดออกไปเลยนะครับเพราะว่าศูนย์มันเป็นการแบบว่าเอ่อเป็นเลขที่เอาไว้ในใช้ประเทศไทยนะแต่ว่าถ้าใช้ทั่วโลก global เนี่ยเขาต้องเป็นบวกหกหกนะท่านผู้ชมนะอืม จากนั้นนะครับแล้วก็วิธีการชำระเงินนะท่านผู้ชมนะแล้วกดติ๊กเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่บัตรเครดิตเครดิตของเราให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะใครยังไม่ได้เปิดบัตรเครดิตอะไรนะครับก็เปิดได้เลยนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์สอนวิธีการเปิดบัตร Mastercard แบบของ True Money ไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเราก็ยืนยันไปก่อนนะครับนี่นะฮะ แล้วก็มันจะมีสรุปรายการนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมสรุปรายการนะครับเอ่อมีในส่วนของค่าเงินที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อค่าเงินที่เป็นไทยบาทนะมันจะมีวงเล็บบอกอยู่นะครับด้านล่างสุดเลยนะครับแล้วก็กดคำว่าจ่ายตอนนี้ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะกดคำว่าจ่ายตอนนี้นะครับฟึบอันนี้พี่ต้องจ่ายประมาณแปดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ นี่มันกำลังจะจ่ายเงินนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่า สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ โคตรหล่อโคตรตรึง ไอตัวนี้มันเป็นตัวแปลงนะครับ นี่เราก็จะได้อ่าสถานะนะครับมานะที่จะจัดส่งนะครับคำสั่งซื้อจะถูกส่งภายใน เจ็ด วันนะครับท่านผู้ชมนะไม่ฉะนั้นคุณจะได้รับเงินคืนโดยอัตโนมัตินะถ้าการสั่งซื้อไม่สำเร็จนะครับท่านผู้ชมนะหรือว่ามีการขอคืนเงินนะครับ มันก็จะคืนเงินไปที่บัตรที่เราซื้อนะท่านผู้ชมอย่างเช่น ผมเปิดบัตร Mastercard ใน True Money นะเงินมันก็จะไปเข้าใน True Money นะครับอืมเพราะผมเปิดบัตร Mastercard นะส่วนใครที่แบบว่าเออใช้บัตรของธนาคารที่เป็นเดบิตนะครับเอออย่างเช่นวีซ่าของธนาคารนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็จะไปเข้า แหล่งที่เราเปิดไว้นะครับท่านผู้ชมนะประมาณนั้นเลยนะครับอืมนี่นะพี่ก็จัดซื้อจัดจ้างเรียบร้อยนะครับ <laughs> ประมาณอ่าแปดร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็รอนะครับอืมก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะเออเราไปดูในสถานะการสั่งซื้อก่อนไปที่คำว่าบัญชีนะครับ แล้วก็ดูคำว่านี่เห็นไหมครับสั่งซื้อของเราอยู่ตรงนี้นะครับอืมเราสามารถที่จะดูได้นะกดดูนะครับอ่าโอเค เราสั่งไปแล้วนี่อ่าประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมเนาะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการสั่งซื้อสินค้าบน AliExpress นะท่านผู้ชมนะวิธีการก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับพี่โค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปดาเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเขิดตรึง